ปัจจัยนี่ที่ใช้ตัวใดหาร้อยกี่ก็พันหนึ่งสองพันก็แล้วแต่เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ย ถึงเวลานาทีแล้วเนาะมื้อนี้กะ
เออขอสามลักทุ่ง เออจากนั้นก็ขอแจ้งข่าวที่เจ้าภาพ
เป็นมื้อที่เฮารอคอยพี่น้องเอ้ย
เอ่อเอาทุ่ง้ขึ้นไปตั้งสลาของทำเวลาเนาะ
เป็นมื้อบุญแล วเนาะ กราบทักทายสบายดีตอนเช้าๆเนาะตอนนี้กะ
เออพระมหาพระกอหลังจากที่พิธีถวายทุ่งปักทุ่งแล้ว
อ่าเป็นเวลา เก้าโมงพี่น้องเอ้ยก็บ่เช้าปานใดเด้อเนาะ
จะได้ก้าวสู่พิธีในการ
ทางวัดทางวาเพิ่นก็เพิ่นก็กล้าเกียม
เอ่อ
อ่าสิ
อาชุดชักมาสั่นซะเนาะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
เออเอาง่ายๆ
อยู่ทางวัดเฮา
เอ่อจะได้จุดชัก
เสียงประกาศปากเด้อ
อยู่ทางโฮมโพ
แต่ทางเฮากะสิมาก้าเกียม
เอ่อมาย้ำเตือนทางเจ้าภาพอีก
อ่าตัดข้าวจี้ไว้นี่ไว้ก่อนเนาะ
เรื่องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะทางแม่น้องเชื่อเพิ่นกำลังออกไปเอาน้ำหวานอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่าถังเรือกับผู้ถังเนาะ
เฮาเกียมถ่าเพิ่น
เออเอาใหญ่ๆจังหน่อยเออเอาใส่ในที่หมอๆกันพี่น้องเฮาเนาะ
เพราะว่าตอนประมาณ เที่ยง สิบเอ็ดโมงหรือว่าเที่ยงเนาะพอดีเพิ่นสันข้าวแล้วเฮากะสิได้
เออเรื่องใดมีเรื่องใดที่ถุงเอาไปก่อนเขียนชื่อไว้เนาะ
แจกโรงทานเลยพี่น้องเอ้ยพอดีว่าใส่
เออเอามาจากผู้นั้นผู้นี้เนาะ
เอาข้าวจี้หรือว่าน้ำหวานใส่ผ้าขาวผ้าน้ำนะเพิ่นเลยเนาะ
เออพี่น้องไปส่งกาที่สบายใจจังหน่อย
เลย เออ
เออเอา
อ่ะ
เออจะไทยมาแล้ว
หันมาเบิ่งทางนี้กับทางป้าใหญ่เฮาก็ตัดถ่าอยู่เนาะ
เออจะเศร้าได้จังหน่อย
หนีบไว้เพราะว่าเฮาหนีบไว้ก่อนเดี๋ยวเฮาใส่นมกะ
เออ เอออนุกรรมการเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
เออที่ตั้ง
มามา
อัน
เครื่องกระจายเสียงที่พี่น้อง
ถ้าเอา
มาช่วย
เรื่องที่
แมงเชื่อยังไม่ได้เอา
กัน
ปักเขาตัวนี้ผู้เอาเขาลงมาก็รอดเจอ
มาเนาะนมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต้องรอถ้า
คิดโย
อัน
โอ้ยนมถ่าวะ
เออท่านอนุกรรมการ
นมจัง
นั่นก่อน
เนาะ
มาเนาะ
แม่นเฮาหนีบไว้ก่อนเนาะ
ที่ได้แต่งตั้งกันมาแล้ว
เฮาหนีบไว้แล้วก็สิใส่นมมันสิง่าย
เออนี่แล้วก็กรุณาเอาทิ้งทิ้งพี่น้อง
ก็เลยเตรียมไว้ถ้า
เอาทิ้งมา
เตรียมไว้
ก่อนจะ
เออที่
ถ้าเพิ่น
เอาประกอบเพื่อนปีก่อนนั่นกรอบเนาะ
ได้คิดเขา เออดีกว่านี้
โดย
ตั้งสูงขนาด
ได้เด้อเอา
บ่เพราะว่าเฮาอันเอานี่ไว้เด้เพราะว่าปีที่แล้วนะใส่
ถุง เนาะ เอออันนี้ก็
ใส่กล่องใส่แก๊ส
กระจายเสียงเราจะสวยหน่อยสวยจักหน่อย
นะมันสิกรอบ
ถ้าข่อยว่าไปสั้นได้เสียงข่อยมากรอบ
ผู้บาอาจารย์มาจากบ้านใกล้ชิดใกล้ไกลพี่น้องจากทาง
มากรอบกับมันพงกันเด้ปะ
ฮะ
ไกลทางเซิน
มันพงโพด
มันมันมัน
กาที่มา
เอา
โผล่ดิ
รวมนะพี่น้องเอาเนาะ
พอดีทาง บาจารย์เพิ่นเอาลงมาทางเฮือนป้าพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่เนาะเอาลงมาป้าให้พี่เลย
ร่วมบุญนี้ก็เป็น ประเพณีของบ้านเฮาแล้วก็ปักทุ่งเขาเปิดประตูเหล่าโอ้ยมาแบบสวยงาม
มันง่ายอะนะ
เอออันนี้ก็
มันง่ายกันเลยเอามาไว้นี่
ขอแจ้งข่าว
ก็ได้ถุงหนึงบ่
เออเพื่อทางมาทางทางใหญ่เราพี่น้องทางวัดโศกใหญ่ของเฮา
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี มาเอาบุญน้ำกันพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งด้วยคลิปเห็นบ่นางมืดแจ้งบ่จักตั้งกล้องไว้ก่อน
เออกระหูว่าเป็นเจ้าภาพเจ้าท่า เอออันนี้ก็
เห็นอยู่ เห็นบ่
ขอแจ้งข่าวอีกเด้อเจ้าภาพเจ้าท่าเรื่องทุ่งเด้อขน่อยเด้อ
จังหวัดเหลือบ เว้ย
เออเอาไปรอท่าอยู่ผู้หลาเฮาเจ้าหน่อยเดียวเพิ่นกาที่ขึ้น
เตรียมไว้เนาะยันว่าบ่ท่วงบ่ทันมันลายแหละ
เออพระถวายให้เนาะหลังจากปักทุ่งแล้วก็จะได้สูตรซัก
อันนี้เขาจับมาแล้วเขา
ให้มันแล้ว
ใส่นมเลย
โรยนมใส่รถแค่แน่
อาเจ้าได้สมควรได้เราทุกนักก็ไปเรื่องน้ำพี่น้องเนาะเจ้าภาพเด้อ
นี่ปีนั้นได้ตัดจนหักแล้วนี่สิหักคือกันจ้ะ
อาเจ้าภาพ ถุงกาแฟมาอีกเนี่ยเด้อจักหน่อยเนาะจักหน่อยนึง
มันแน่นได้มันเหนียว เอานี่ไว้ที่เดี๋ยวโห้ยบีบนมใส่เลย
เอาหน่อยนึงหน่วยหน่วยนึงได้แล้วเนาะ
เนาะ ถ้านุ่มกับแม่น้องเชอยังไม่ได้เอาลงมาตอนนี้
กาแฟสองซองละพี่น้องกาแฟอย่างเฮา
เดี๋ยวลงมาพร้อม
เพิ่นโทรมาบอกว่ากำลัง
เออนี่อยู่ดอกเนาะคณะกาแฟหน่อยเดียว
ออกไปเอาน้ำหวานอยู่พี่น้องเอ้ย
กันรอถ่าจังหน่อยเนาะพอดีได้
นำทุ่งให้เพิ่น
โดย
ตอนตอนบ่ายบ่คนเรา
เออให้มันฮอด
ตอนประมาณเที่ยงสิได้เนาะพากันว่ากับสาวบุญเพิ่นว่านี่
เว เรื่องบุญกันไปเนาะ
คือว่ายันว่าอ่าเพิ่นย่อพระเขาอันตอนเพลแล้วแหละเนาะหลังจาก
แม่น อันอันที่เฮาสิใส่ผ้าขาวเฮาก็เตรียมให้เพิ่นนั่นแหละปะ เพราะเฮาจะเอาข้าวจี้แน่ใส่ผ้าขาวนำ
เอาก็ต้องถานมน้ำเรามาพร้อมบ่
แม่นกับอันว่าน้ำหวานแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถาเรามาไปได้ ไม่ได้
มีทางแม่ฮักเพิ่นสั่งน้ำหวานเฮ็ดโรงทานนำก็เลยออกไปเอามื้อนี้น้ำหวานน่ะข้าวจี้เฮาเอามาแต่วานนี่
ก็คือสิถาเรา คือสิทันอยู่นะมั้ง
ทันอยู่หรอก
ตอนนั้นใส่เพศนี่ ถาเรามาไปได้จ้ะ
แม่แล้วก็รีบไปรีบมาแล้วอ่ะ แล้วก็ออกไป มันยังนิ่มอยู่ได้น่ะยังอ่อนอยู่เพราะว่าเขาเอาถุงนี่หัดปากไว้สอง
นั่นแหละจังว่าว่าอย่าเด็กตัดหักนะอย่ามันมันนิ่มมันเหนียวเหนียวเด้
ปีที่แล้วผัดใส่แก๊สอ่ะเนาะปีที่นะมันกรอบมันมันผงอะนะ
กรอบเนาะ
นี่ใครแน่มันนิ่มๆแน่พี่น้องเลยถ้าเบิ่งถ้าชมน้ำกันว่าสิเป็นจังไดงานบุญ
โอ้ย
บ้านโคกใหญ่เฮา
<laughs> ก็จ้าเห็นปีนั่นเนาะ
มันก็
อุ้ยแต่คำว่าเหยียบ
ภาพมันก็สิบ่สวยบ่งามแน่เด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเพราะว่ามันก็หลายคน
มันนอก
บ้านนอกเฮามันก็สิประมาณนี้แหละเนาะมันบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยปานใด
มันนอกว่า
มันเรียน
หืม
คิวเรียนแถวกันกับมันบ่อยากมีผู้ต่อคิวต่อหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ย
บ่มี บ่มี ย่านเพื่อต่อคิวหรือเพื่อฮอดคิวฮอดนั่นมันเบิดสินะ
แม่น โดยลงไปถ่ายคลิปอยู่นี่
โอ้ อ่าอันนี้ก็
อย่างนี้ไปดินบุญถ่านแม่
อยากขอประชาสัมพันธ์ข่าวถึงอนุกรรมการทดแทนเด้อหน่อยเด้อ
ได้ลูกสบายดีป้าลูกเลยลูก โดยมื้อนี้ขอหยุดโรงเรียนให้เพิ่น
เอ่อเรื่องชิ้นเนาะก็ได้เนาะ
โดยลูก
เอ่อเรื่องชิ้น
คักแท้
อันนี้
เอามาที่เขา
ไปดิน้ำเมยเตี้ยถ่าไปลูกไป
ใช้เอ่ยได้จ้ะ
การอยากเอาลงมาตรงในเนาะมีบอลใดเนาะ
โอ้ยเก่งใช่ไหม
เอ่อเดี๋ยวนี้ทั้ง
โดยลูก
พระดาพี่น้องเฮากาผู้เอาลงมาแล้วก็มี
เห็นบ่แม่เฮ็ดเวียกอ่ะ
อาเราถ่าอนุกรรมการจดแต้ม
อ่าทางวัดเพิ่นก็สิจดเข่าเพราะว่าเฮาหมู่เข่าก็ต้องเอาลงแต่
และเราถ่าชิ้นติด เนาะ เอ่อข่าวถึงอนุกรรมการเด้อทั้งในบ้าน
เช้าแน่เนาะมันหลายคนเพื่อจดแล้วแม่นเตอร์ก็ยังบ่ได้เอาลงหรอก
เออได้ยินอยู่บ่เนาะเสียงโทรโคงนี่เนาะ
ต้องหมู่เข่าหมู่น้ำร่วมกันร่วมกันพี่น้องเอ้ยแต่ละเฮือนเฮือนละศอกเพิ่นน่ะเนาะ
เออคันว่ายังกำลังที่เขาอยู่กะเอาที่ลงมาชมให้เพิ่นจะก่อน
แต่แล้วแต่ตามมีตามเกิดนั่นแหละ
เอออย่าดีกะ
อย่างหน่อยแค่เพิ่นว่าให้ได้เศร้าโลเพิ่น
พี่น้องเฮากะ
แต่ว่า
คือสิบ่
เอาเข่าลง
พอหั่นนะ
ได้บางคนก็ได้เนาะ
มาแล้วก็มีเนาะยังถ่าทิ้งและพี่น้อง
อยากพอเป็นศอกซะ
บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้เนาะมันก็
เออรอถ่าอยู่ เนาะ
ผู้มีผู้มีเนาะ
จิตใจ
เพราะฉะนั้นขอเรียกพ้องถึงอนุกรรมการจดแต้มเด้อหน่อยเด้อ
ตามผู้มีผู้บ่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ตามศรัทธาเฮามีเนาะ
เออได้ยินแล้วก็ฮ้อนๆใจได้สักน้อย
แต่เป้าหมายเพิ่นก็อยากให้ได้ผู้ละซอบนั่นแหละ
เนาะ
ด้วยไปแล้ว
รถเที่ยวทางนี่หลายได้เนาะเพราะว่า
เกิดที่ทางนี้ทางนั้นเพิ่น
เส้นนั่นไปบ่ได้
คนขายอยู่ข้างนอก
เพิ่นเฮ็ดทางก็เพิ่นเฮ็ดทางแน่
โดยลูก ก็จะเอา เห็นบ่เห็นบ่ประเทศบุญนะลูกมาบุญน้ำกันเด้อได้บุญน้ำกันในลายพี่น้องเลยเนาะที่ผู้ที่ อันเพิ่นสมทบมาสร้างโรงทานน้ำแม่น้ำเชื่อกะ อยู่ดีมีแห้งได้บุญน้ำกันในลายเนี่ยมือได้นี่
อ้าเอ้ากินบ่นี่กินกับบ่มีนมแล้ว
ยังบ่มีนมไหมลูกน้องเชื่อยังบ่ได้เอามา จะกินนี่ดอกด้วยบ่กินนี่บ่
บ่แซ่บได้มันกินนี่ดอก
เอาไปตัวเจ้ากัดน่ะลูก ไอ้ตากัดได้ตัวนั้นไว้เพิ่น
กัดได้เลยแหละเห็นร่วมไปเป็นถุงหมดแล้ว
รวมไว้ติ
อาแต่รวมไว้รวมไว้แล้ว
โอ้ ยังหลายเติบได้เพิ่นตัดบ่นี่ก็มือบ่เวงอยู่ดอก
เช้าเช้ากระทงคนจ้างอ่ะ
ของเจ้าบ่โดนี่เจ้ากัดบ่นี่ เอาไว้เด้อของเจ้าเด้อเด้อไว้ใส่นมนี่ของไอ้ตาเพิ่นตัดแล้วเอามาปะตัวใดตัดแล้วเฮาจังเอาไปพุ่น
ไอ้สอง
เอาของไอ้ตาบ้าน
เอาเนี่ยไหม เอาแก่มัดติดเลยเนี่ย
เบิ่งลูกล่ะ
สีขาวแล้ว
เพิ่นมัดขอดเถอะนะ ไอ้เต้ย
มัดติดเลยติ
เอาเอาเอา
เอาก็
เพิ่นแห่โหดแห่บวชกับบ่ายแล้วเนาะ
บายแล้ว
บ่ายโมงแต่พากันเว้ากันกับอันทางสาบุญบ้านนาเพิ่นกับสาบุญบ้านเฮาว่าแจกช่วงพอดีท่านเพลนน่ะกับเพิ่นสันข้าวแล้วเฮาก็จังแจกเลยนะ
แต่ก็จะให้บดให้บด
แม่น เพราะว่าเฮาแจกตอนแห่โหดแห่บวชน่ะมันสิสับสนคนหลาย
แม่นะ
นะ แล้วก็ต้องรอถ้าเพิ่นสันข้าวแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพากันเว้ากันนะเนาะ
แม่ห้องตาที่ตามันหยุด
จังพากันแจกเลย จากที่ไหนแล้วนั่นก็เตรียมไว้ก่อนเนาะตอนนี้ก็เก้าโมงแล้ว
สวยเติบเลยได้นี่เนาะใกล้เลยได้นี่
ใกล้แล้ว สวยแล้ว ทางวัดทางว่าพุ่นกะ อันเป็นแบบได้ปะเพิ่นเฮ็ดโรงทานแบบว่า
อ่าเพิ่นเฮ็ดอัน
แนวอยู่ได้กินบ่
เฮ็ดได้อยู่ในกินแล้วก็มีโรงทานอีกเพิ่นว่าโรงทานข้าวปุ้นว่าสิได้ได้ยินเพิ่นว่ามา
โดย โดย
แล้วก็ในอยู่ในกินน่ะเป็นพวกอันว่า
แม่นสิหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าพวกเสื้อผ้าของบุญเพิ่น
ตามันหยุด
เพิ่นก็เฮ็ดหลายอยู่
แม่นทางป้าไปไปช่วยเพิ่นเวียกเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย
มาแต่หันแหละพี่น้องเนาะเพราะว่า
ตอนนี้ไปที่มาเขาก็ผ่านสีแหวอ่ะมันหยุด
ทางแม่น้องคอปเตอร์บอกว่ามาตัดผักจีก็เลยมา
โดย
มาพี่กันเด้อว่าบอกมันแม่
ได้
เฮาก็เลยมาเฮ็ดอันนี้ก่อนเนาะทางเพิ่นก็เฮ็ดทางเฮาก็เฮ็ดช่วยกันเฮ็ด
ครัวเพิ่นเห็นหันอยู่ แล้วแล้วก็สิมาซอยอีกว่ะจักไผสิแล้วก่อนไผแหละ
ทางนั้นทางนี้
ตอนนี้ไป
ช่วยกันหลายทาง
เบิ่งทางเฮาก็คือสิยังหลายอยู่ดอก
ได้
มันก็สิยากช่วงเที่ยงเนาะเพราะว่าต้องย่อข้าวครูบาเพิ่นช่วงเที่ยง เพิ่นสันข้าวเที่ยง
เอาตัวนั้นตัวนั้นตัดได้ไปเลย
ไปอยู่เพลงที่
ยัง
คือกับว่าจะกินแค่นั้น
นิ่มใช่ไหม
งอนครับดิ ปีก่อนนั่นจักพันน่ะเอาสองพันคือกันบ่
จังว่า
สองพันบ่
เราไปหานุ่มนั่นนี่
โดยโดยได้ยังใช่โดยเพิ่นยังบ่ได้มา
น้องนิ่มท่านน่ะมา
เพิ่นยังไปเอานมอยู่
น้องสลินยังไปเอานมมาอยู่แล้วเอามาเนี่ยตากินเบิดแล้วบัดอะ
ได้ไปเอา
บ่กินได้เป็นไอเนาะตาเนาะ
เราได้ตา
แล้วมันบ่มีนมสิกินได้บ่
ยังบ่มีนมเลยดอก
กินบ่ อ่ะ
พี่เปล่า
พี่เปล่า
ค่ะกินไปนุ่ม
บ่นอนลูกเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
แจ้งเรื่องบ่จ๊ะตั้งกล้องไว้พากันเฮ็ดถ้าแม่นเชื่อเพิ่นกับอาจารย์เพิ่นยังออกไปเอาน้ำหวานอยู่
ปดิเดือ
ตั้งน้ำหวานเพิ่นไว้
แค่ว่าเขาอยากกินเขา
ไปกินข้าวกับเมื่อกี้หน่อยลูก
ข้าวก็กินแล้วมาหากินแล้ว
เที่ยวไปเที่ยวมา
นั่น
ใส่ถุงยางไว้นะลูก เอาไว้เอาไว้ตู้ทำไมตามันจะกบ
นี่ก็นั่นลูก
แม่กินเค้ก
กินแล้วแล้ว
เป็นวัดเป็นอะไรเอาไว้ให้แล้วของไอ้ต้านะ
ทำแล้ว
ตะกี้ก็เลี้ยวเข่าได้นี่เนาะ
เอาอันมื้อนี้วันเกิดไอ้คิมได้คิมมาแม่จะเอาวันเกิดให้นี่เค้กวันเกิดให้นี่
อ้าวมันเกิดตะกี้ว่าข่อยว่าดื่มได้นะ
เอา
ข่อยลงมาว่าไอ้คิมอยู่ดีแห้งเด้อผมมีหยังให้เด้อฮักแพงคือเก่าเด้อว่ะ
เออนี่เด้เอานี่เด้ให้ได้ซ้ำเช้า
วันเกิดไอ้คิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมื้อวันก่อนนั่นวันเกิดน้องซิมเพิ่นเกิดเดือนเดียวกัน
มื้อนี้วันเกิดไอ้คิม
เดือนเดียวกันเนาะปะ
กับบ่มีหยังให้เนาะบ่มีเค้กกับมีข้าวจี้ก้อนใหญ่นี่เด้น่ะมาเอาบ่คิมเอาจักก้อนคิม
กินข้าวจี้แล้วเนาะ
เกรงใจเกรงใจเราเกรงใจยังเอาให้เนาะวันเกิดว่าเอาให้ปฏิเสธด้วยใส่เนาะปะเตอร์
Happy birthday to you ดูดู
เลย เอ
เอาไปที่อยู่ไอ้คิมไปหันเรามาถ่าลมก่อนเราอ่ะ
อ พี่ไอ้คิมไหมลูก Happy birthday ไอ้คิมแน่เอาเทียนมาปักไอ้คิมไปเด้
เราถ่าอารมณ์น้ำน้องเชื่อก่อนเราอ่ะ
อ อยู่ดีไม่แห้งเลยไอ้คิมเด้อหักแพงคือเก่ามียังไห้เด้อจ้ะ
แม่ซื้อให้เลย
เอากระจีนได้ให้เนาะผิดเนาะตาเนาะ
วันเกิดไอ้คิมวันที่สามสิบเอ็ดแล้วป่ะ
สามสิบเอ็ด
ที่สามสิบเอ็ดพี่น้องเลย เดือนเดียวกันเนาะ
ก็สิ ก็จะปีได้
เดือนเดียวกันเลย
สิบห้าแล้วบอก
สิบห้าปีนี้
สิบห้าปีแล้วเป็นสาวแล้วทางไอ้คิมกัน
ค่ะ
มายังดูงูนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันทางไอ้ต้าข่อยพาเพิ่นไปหนึ่งข่าวอยู่วัดเมื่อเช้านี้เด้ เราถามว่าสามปีปลายแล้วบ่นี่บ่ได้สี่ปีปลายแล้วว่ะเพิ่นท่วงเลยพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่แม่นเตอร์ลงไปหนึ่งข่าวอยู่ทางวัดพุ่นเนาะน้ำมัน
เอ้ ยนะ ไอ้ตาเอ้ย
พวกแม่ครัวเพิ่นนั่นแหละ
ดีได้เพิ่นบ่ท่วงว่าเจ้าหาก็ได้จักปีสองปีสามปีบ่บ่ได้
เพิ่นท่วงไอ้ต้า เพิ่นว่าสามปีปลายแล้วบ่เพิ่นว่าสี่ปีปลายแล้วตัวน้อยอยู่ค่ะบ่
ฮะ ไอ้ตาไอ้เตอร์เอาอันนั้นให้น้องแน่ลูกเอาเค้กให้น้องแน่ว่าน้องอยากกินเค้ก กินหลายได้ไอ้ได้เด้อ
ว่าจ้ะเห็นบ่แม่ตู้ใจดีถามมาใหญ่แล้วบ่ว่ะยังช้ำเก่าเลยตู้เอ้ยว่ะ ตรงยางขาดแล้วนี่
ตัดได้ละ เอ้ามันเพื่อนกันนั่น
ขาดสองข้างดิ มันมัดยากเลยเนาะมันก็แก้ยากเนาะ
ไป ไปเลย
ตัดรถตัวนี้มันขาดเลย
ไปเร็ว
เสียงกับวนแซวแน่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่างานบุญกับมีเสียง
ตั้งกิน โอ้
เปิดตู้เปิดยังเด้
ตู้เสียง ปากเด้อแน่
ไล่ยา
ก็ วนแซวกันแน่นิดหน่อย ตัวไรได้อะไรพี่ไปพุ่น
กินตั้งแต่นี้ไม่ได้เลยจ้ะ
บ่ได้ป้าไปนี่ก่อนเดี๋ยวจะจะเอาทั้งนั้นออกมาก่อน
หลายที่แกเราบ่ตัวจับ
ยังได้อยู่ ได้อะไรตัว
อืม
อ่ะก็ได้สามถุง
บอกแล้วลูกงัวแล้วยันนั้นว่าคนขายหัวแล้วยังงัวเข้ามาทางคนทางมันน้อยพี่น้องเลยมัน
ก็ได้สามถุง
คนที่ขายหัวแต่งัวที่เข้ามาอันกิน
ผักเนี่ย
ผักเฮากินผักกินหญ้าเฮา กินหรอก ผมมีข้าวนะ ตัดข้อมือเบรกไป
เออ
พันกว่าก้อนเลย
ตัดก่อนเบิ่งเบรกเบรกครับ
ข้อมือเบรกไปเนาะ เตรียมไว้เนาะเฮาเตรียมไว้ความพร้อมกับมันก็สิง่ายกว่าที่เฮาสิไปอ่าเวลาสิแจกแล้วเฮาสิมาตัดแน่เฮาสิเฮาสิโห้ยเอายายโห้ยนมใส่แน่โดดพอแท้เลย
ยัน ยันแต่เขาญาติน้ำมือนะเนาะก็สิตัดเองมาทั้ง
ลูกค้าสิให้หัวได้พี่น้องเลยเนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าให้แม่ตุ้ยพอแขกแล้วก็ประตูบอนมาแจกซอยเด้ออันแมนเตอร์เด้อมันจะเบิดไปเพิ่นน่ะ
อืม
บ่ต้องถึงมือนะก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ยันมาทันได้หอดดูติ
มาทันได้ฮอดดอกเนาะมันก็สิมีผู้ช่วยหลายคนอยู่ดอกเบิ่งช่วงนี้ก็ได้
แม่เอานั่นนะแม่
ใครก็อยากได้บุญเนาะ
แม่เอานะแม่
โดยโดยลูก
แม่แม่ เราหาบุคคลหาครับนะ
โดยไม่ถ่ายคลิปอยู่ลูก เองเวิร์ก
อืมอืมนั่นนี่ดิ กินนะก็จะมากินแบบมุ่มเมาของนี่ แต่ ได้เคยได้ทำ
น้องอยากไว้ดีได้ป่ะให้มันให้มันนิ่มคือเก่า
เอาแบบบริษัทถุง
เขาไข่หรอวะ
นิ่มยี่ดอกมันบ่นั่นดอก
ยังบ่เฮิงเนาะเนาะ
มันบ่ลม
ใครแน่พี่น้องเลยอากาศกะสภาพอากาศมื้อนี้ก็คือสิ
เอาว่าอยู่คันว่านั่นนี่
เป็นใจอยู่เนาะคือสิบ่หนาวดอกแต่ร้อนอยู่ตามเบิ่งนี่
ฮ้อนได้นี่เนาะ
คำมันคือสองสามมื้อผ่านมาเนี่ยอู้ยบ่ไหวดิหนาวพี่น้องเอ้ย
แห้งได้เนาะอดพอจะคู
แม่นแต่คนยาคูก็คือสิอากาศเพิ่นก็ธรรมดาอยู่เนาะ
เพิ่นก็ย่านจะคูหนาวอ่ะ บ่ให้ฮดแล้วเนาะ
สมบาบุญนี่ดอกเนาะ
หาแม่น้องเมฆมา
นี่มา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินแค่
กินไหมลูกเค้กน้ำอ้ายนะ
แค่ของจิ้ม
เค้กของเอ้ยซิมเอ้ยซิมเกิดต่อเลย ไปเป่าเค้กว่าเอ้ยซิมเอ
มัน้ได้เบิดคำติ
ย เป่านี่เค้กข้าวจี้เดี๋ยวบ่
แต่ว่าถ้าเอานมน้ำน้องเชื่อมาก่อนแต่ว่า จังเป้าเลย
เอาเทียนนะลูกเด้อมาใส่นี่เด้อ Happy birthday to you ได้นี่
แม่เอาหน่อยดีปะเนี่ย
เอาให้ดีนะ
เอาเอาดีแล้วว่าว่าหยอกว่า
ว่าดิ
พ่อดอก
บ่ได้ว่าหยอกแล้ว
ไอ้เสียชื่อเค้กให้แล้วไข่เค้กบุญเลยนะต้องไอแซ่บเอ้ยมีก็กินได้ไหมลูกน้ำไม้นะไม่มีเอ้ย ถ้าเอาข้าวจี้น้ำปลาดาเด้อปลาดาแจกข้าวจี้เด้อลูกเด้อ พากันถ้าเอาข้าวจี้เด้อ
แม่ห้องบ้าน
ส่งเพื่อน เช็ดเอาลูก
เดี๋ยว
ส่งบ้านแท้
ให้มือหยิบให้
เอามากับเอามาไว้พี่เด้อง่ายๆเนาะเกิดป้าเฮาใกล้บัตรก็เลยมาป้าไว้นี่เดี๋ยวเวลาเฮาสิเอาไปมันก็ง่าย
มือหยิบแล้ว
ยกๆไปเลยพี่น้องเอ้ย
แม่แม่ไม่เคยหญิงที่เจอ
เขาบ่เขาบ่ได้มีเต็นท์บ่จ้ะ
แม่มันก็จีเอาตัวนี้
เต้นเพิ่นให้ยังฐานนี่นะ
บ่มีบ่
มันก็เจอ
ถ้าเพิ่นว่าไว้ให้คน
ลูกเขาอยู่แม่
แต่ได้เนาะคันว่านั่นก็ เพิ่นกินข้าวอันตอนเที่ยงแล้วก็คือสิใช้ตัวนี้ได้จ้ะ
เมื่อ
ได้อยู่แต่ว่า
ตั้งตั้งเรียนเรียนนี่
ตักที่กัดตัก
ผมมีเต็นมันก็สิแดดได้บัดนี้ปะ หรือว่าสิไปแจกอยู่โฮมโปรบ่
ผมโป้นะ
เฮ้ย พี่ไม่เคยดีเลยอ่ะไม่น่าทำให้ดีนะ
ว่ามีเต็นท์สองอันเต็นท์ของประตูน่ะก็เพิ่นเอาไปในวัดนี่แหละเนาะนี่เด้สองอันสองอันสูงนี่ได้
เจิมเลยเจิมมัดเลย
อ๋อ
สูงจ้ำในสูงกูหมู่เบิด
ไม่ยากไม่หนัก
เออ
สูงกับคนนะอยู่ในคน เราก็ยาว
เรา
เป็นประตู
ๆตู้ยาว
จะเป็น
ซี่เต็มพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาไป
เนี่ยนี่เอาสีนี่
อันทางวัดเพิ่นนั่นให้เลย
ตู้ยาวหลานเลย
นี่ นี่เด็ก
นี่ก็คือว่าสูงกว่าหมู่น่ะแต่ว่าหมู่น่ะต่ำเบิด
นี่เป็นของวิเกมก็ได้นู่นถุงนู่นยงก็ได้เออนี่คือสวิตเกม นู่นนี่ กันทุ่มได้ดูดิ ตรงนี้ครับ
โอ้ยจนคิวเลย
ขนาดยังบ่ได้อันฮอดครึ่งนั่นนี่ติ
ดูทีเดียว
ยังบ่เคยไหนนี่
มันเป็นหอดบาดมือเลย
ยังบ่ฮอดสองร้อยซ้ำน่ะ
แล้วก็
คันได้สี่ถุงจากสองร้อย
และนี่พอ
ตรงละหาสิบได้
มันนะ
ตรงละหาสิบก้อน
อันนั้นยังว่ายังทันฮอดสี่ซ้ำบัด อันนี้สองพันบัดนี้
เอ้ยเทียบ
แถวแถววันนะมิ ไม่แถวแถววันนะ
แถวแผ่นเบิด
มึงแม่แถวแถววัน
แถวแห่เบิดโอ้ยว้าวก็ได้ปานนั้นยังสองปีอยู่
ตั้งว่ามีแล้ว
สามปีไปเนาะ
ว่ามีใจ
ปานนั้นยังสามปีอยู่
กันได้ กันได้ทำงาน ตั้งให้มันเป็นสวิตเกมอะ ตาตัวตั้งนี่
จะให้คู่กันนี่บ่กับบ่คู่แล้วเนาะ
ตาตา
ถ้าจะเอาแต่ละคนเอาไปอันนึงอันนึงมันก็
เดี๋ยว ทำนะมิตาตามิ
คือสีนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
กินกินนะ
ทั่วถึงกันอยู่เนาะ มาว่าหลังไรลูก
บางคนก็ได้สองอันสามอัน
มาว่าหลังไร
ตา
เนาะ
แม่นบางคนก็
ทำไมนี่สวิตเกมอะเอ๊ะอันนี้ของเอ
ของฟรีคือว่าอะไรเนาะเบิ่งเบิ่ง
ตีเพิ่นตีโตได้ติ
ตา
แม่น
นี่ของมี่
ของฟรีไปก็อยากได้เมื่อให้ลูกให้เต้าแน่เบิ่งมากันเลย อยากได้เมื่อให้ลูกให้เต้าเมื่อให้ลูกให้ผัวนะ
อันนี้คือสวิตเกม
ตอนลูกตอนเต้า
มึงไง
บ่ได้มาโดย
ได้เนาะบางทีลูกเต้าบ่ได้มานำบ่
ลูกเต้าบ่ได้มาก็อยากเอาเมื่อตอนลูกตอนเต้าแน่บ่ตีเพิ่นเนาะที่เพิ่นที่โตก็
เออนี่เราเนี่ย ทำใคร ทำใครยิบไปให้คุณนั่นไป
ได้กินน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
หาได้ด้วย ถ้าใคร
นานที่สิมีเพิ่นก็ได้
ถ้าใครห้ามถ้าถ้าใครอย่าขยับ
ที่เพิ่นที่โต
ใครอ่ะอย่าชนะเลย นี่คนเราดู ถ้าถ้า นี่ตัวเดียวคนตูไหม
แม่มันยาวเฮาที่
ถ้าถ้าเราชนะตายเด้อ น้องของครับ
ยังลูกนี่บอก
เราก็ว่า มันมันมีผู้ทุ่มทำไม เบิ้ง
เต็มแล้ว
เกมเกมนี้พวกตัวบุคคลเลยหรอกเบิ้งต้องการช่วยลูกช่วย
อ่ะเอานี่ก่อนตัดดูตัวนี้ก่อน ยังลูกยังแช่อยู่เนี่ยแม่ถ่ายคลิปจะได้ล้างไรเสียงล้างไรเบิ่งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะเอาถุงยางนี่ไว้ก่อนไปเบิ่งก่อน
ไอ้คือพอเห็นน้ำยก
โอ้ยเสียงลูกกับสรันพันพื้นเยอะเนาะ เสียงแซวอยู่
โอ้แม่
ก็ได้จักถุงแล้วปะ
โอ้แม่เตอร์แดง
ก็ได้สี่
โดนน้ำมัน
ก็ได้สี่ถุงพี่น้องเอ้ย
อ่าตัวนี้ อ่าตัวนี้สั้นได้ซ้ำ
ก็ได้สองร้อยวะ
ก็ได้สองร้อย
ก็ได้สองร้อยก้อนเนาะ เออเพื่อเรามาเฮาก็คือสิแล้วอยู่ดอกเพราะว่าเรากะ
อันมาพี่อันมาพี่
หาก็ออกไปได้ว่า <laughs> มือก็จนว่าแบบเนี่ย
เออ
เอาไก่ตัดอ่ะ
เราเด็กเออสิ
ยังลายอยู่เออคิมเตรียมล่างแล้วบ่ลูกอันนี้
ล่างว่านี่เด้
เออเราบอกให้ล่างให้ล่างเรียบร้อยเดี๋ยวติ
ถ่ายเด้อ
อันนี้อันนี้ก็สิเป็นแนว
เอ้ามาถ้าเกมพี่ไปเลย
ไป
ถ้าจะเอาตัวนี้เข้าไป
บีบใส่นมใส่ยางพี่น้องเลยเนาะ
เด้
เอาไอ้คิมแล้วเหรอบ่ลูก เอานี่ออกมาคนออกมาทางนี้นี่เต็มอยู่เจทางเฮือนป้าเลยเนาะ เดี๋ยวเขาเอาอันนั้นเข้ามาด้วยเอาตัวหนีบแล้วเข้ามาเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกไปเนาะ อันนี้ จุกไว้ใส่น้ำหวานตัวนี้ นี่สิบีบใส่นมเอานมใส่นี่แล้วก็สิบีบใส่เลยนะเนาะ นี่ไว้ใส่น้ำหวาน นี่จอกเพิ่นกะ นี่เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย โดยเอาตัวนั้นออกด้วยเออเอาเอาตัวนั้นออกก่อนแล้วก็ จังเอาตัวที่เขาตัดแล้วหนีบแล้วนะเขามาเลี้ยงกันไว้เดี๋ยวเพิ่นมาเขาจะได้เก็บออกบาทเดียวเนาะ โดย อ่า จะได้เก็บออกบาทเดียวทางวัดเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นเฮาก็มีเวียกเฮาก็มาเฮ็ดก่อน ถ้าเฮ็ดแล้วทั่วก็จังไปช่วยเพิ่นหาโทรศัพท์ไปนะ ของข่อยเด้ คอยเตอร์โทรมา โดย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  เอามาหน่อยนะ รับได้ไหมเตอร์ คอยเตอร์โทรมา อ้ายเธอเด้เนาะเราโทรมาถามมาเป็นนี่ได้ลูกดินบุญม่วนว่าเราอ่ะลูก
แล้วมาสิผ่านเงินมาให้ดิดบุญอยู่กันแล้วแล้วบาทนี่เนาะ
ฮะ โอ้ย โอ้ไปสั้นพี่น้องเลยเนาะแมงเตอร์กับสิจบคลิปก่อนเดี๋ยวไปตัดอันเขาจี้เพิ่นต่อหาก็ได้ซองถุงเนาะ มาเตรียมถ่าทางแม่น้องเชอเพิ่นเตรียมควบพร้อมไว้ถ่าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ไปแล้วสบายดีบ่สุขุสุขคนเด้อเนาะไป ถ่าเบิ่งถ่าชมน้ำกันตอนช่วงเที่ยงพี่น้องเอ้ยมาถ่า เบิ่งถ่าชมอีกเทื่อนึงเนาะเป็นจังไดกะ มาบุญน้ำกันมื้อนี้เนาะโดยสบายดีเด้อบ่สุขุสุขคนเนาะ
เวลา นี่แม่ ตอนได้ที่น่ะถ้ามีคำจะเล่นได้มันจะจะอยู่จะจะคงจะเดียว